สวัสดีครับคุณผู้ชม decklist ในครั้งนี้จะเป็น decklist ของ hexaorb นะครับ จริงๆ คือเอาของเก่ามาอัปเกรดเพิ่มนิดนึงนั่นแหละ เพราะว่าของจากชุด d-bt ศูนย์สี่ เนี่ยมัน มันมีแค่ไม่กี่ใบที่เอามาใช้กับ hexaorb แต่ก็อ่ามันทำให้ deck เล่นสนุกขึ้นอีกมากมากๆเลยนะครับ ก็เลยเออเอามาจัด ทำเป็น list ให้ได้ชมกันนะครับ ก็จริงๆ คือโครงส่วนใหญ่มันก็แทบจะเหมือนเดิมหมดแล้วนะ อ่ะเริ่มไม่ต้องไม่เสียเวลาละเริ่มที่ ride line เลยละกันนะครับ ก็ใช้ ride line เดิมนะฮะ ก็ตัวเริ่มเป็น เป็นตัวเริ่มของ sorceress นะครับ แล้วก็ Tier Square sorceress เมื่อถูกเพนตากิม sorceress ride ทับ counter blast หนึ่งจั่วหนึ่งนะครับ แล้วก็ text ของเพนตากิมบอกว่าเมื่อ hexaorb ride ทับดู top สามเรียงไว้ใบบนสุดของกองตามใจชอบ นะครับ แล้วก็ตัวตัวเกรดสามก็เป็น hexaorb ตามสูตรนะครับนี่ อันนี้คือ ride line หลัก ที่ยังคงใช้จนถึงทุกวันนี้เราก็ hexaorb ใส่สี่เพราะว่าเป็นตัวสำคัญใน deck นี้ นะครับ เพราะว่าต้องใช้เพื่อ Persona Ride ด้วย จาก text ของตัว hexaorb นะครับ ดูที่ text ล่าง text ล่างบอกว่าใช้งานใน main phase ใช้งานได้ turn ละครั้ง ถ้าคุณเคย Persona Ride ใน turn นี้ counter blast หนึ่ง soul หนึ่งโชว์ critical หรือ front จากมือหนึ่งใบนำไปแปะ top กอง แล้ว hexaorb จะบวก drive จนจบ turn เพราะงั้นมันก็เลยต้องใส่ hexaorb มาให้เต็มที่ เพราะว่ามันต้อง Persona Ride ทุก turn ถ้าใช้ text นี้ นะครับ ส่วนอีก text หนึ่งเมื่อได้เจอ trigger ชี้ rear guard หนึ่งใบพลังบวกหมื่นจนจบ turn นะครับ text เรียบง่ายแต่หมายความว่า trigger มันจะบวกพลังเพิ่มให้เราได้อีกทีหนึ่งด้วย แทนที่จะปกติแบบ บวกหมื่นบวก cri มันจะกลายเป็นบวกหมื่นบวกหมื่นแล้วบวก cri เพราะว่าได้ text ของตัว hexaorb มาเพิ่มนั่นเอง แล้วเกิดหลายครั้งใน turn เดียวได้ด้วย สมมติคุณเช็คเจอสามใบ คุณก็บวกได้สามที นะครับ เพราะงั้นก็เป็นตัวสำคัญก็เลยใส่มา ต้องใส่ต้องใส่ครบสี่นะฮะ เพื่อ Persona Ride ด้วย อืม อ่าเรียงไว้อย่างนี้ก่อนละกัน พยายามจะไม่ dead air แล้ว <laughs> อ่าโอเค ผมโยกไปออเดอร์ก่อน เพราะออเดอร์เป็นเกรดสามนะครับ อันนี้ผมใช้เป็น คำขอพอสู่วันพรุ่งนี้นะครับ text counter blast หนึ่ง soul หนึ่ง โชว์ critical หรือ front จากมือหนึ่งใบ เพื่อใช้การ์ดใบนี้ ถ้า van คู่แข่งเป็นเกรดสามหรือสูงกว่า คุณจั่วหนึ่งแล้วเอาการ์ดที่โชว์เพื่อเป็นค่า cost ของ text นี้ไปไว้บนสุดของกอง ซึ่งการ์ดใบนี้สามารถใช้ stack คู่กับ skill ของตัว hexaorb ได้ด้วย นะครับ ฉะนั้นเราสามารถที่จะเล่น ออเดอร์ก่อนเพื่อที่จะจั่วหนึ่งแล้วเอาใบที่เราเพิ่งโชว์ไปแปะ top เป็น front หรือเป็น cri ก็แล้วแต่เราค่อยใช้ text ของ hexaorb อีกทีเพื่อที่จะเอา front หรือ cri หนึ่งใบในมือของเราไปแปะ top แล้ว hexaorb จะตีสาม drive ใน turn นี้เท่ากับว่าถ้าเล่นคู่กันสองใบนี้คุณการันตีแน่ๆ turn นี้สอง drive ออกสอง trig ถ้าคุณแปะถ้าคุณแปะได้ครบนะ นะครับอันนี้ผมก็เลยใส่มาสี่เหมือนกัน เพราะว่ามันเป็นใบออเดอร์ใบนี้เป็นใบที่ใช้ ในเวลาโจรตัวที่ Persona Ride ไม่ขึ้นได้ด้วยนะครับ การันตีแน่ๆว่าออก trig อะลูกหนึ่ง แค่นี้เอง ก็เลยใส่มาเต็มสี่เหมือนกัน นะครับ อ่าจริงๆเกรดสองไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะเอาจริงๆก็ตัวตัวสำคัญจริงๆยังคงเป็นตัวนี้อยู่นะครับคาคาโดเน่ เมื่อลง rear guard ถ้า van ชื่อ hexaorb หรือ Pentagleam ถอด soul หนึ่งดู top สองเรียงไว้ top กองตามใจชอบ นะครับอีกเทคหนึ่งบอกว่าถ้า van คุณเป็น hexaorb sorceress unit นี้จะพลังบวก สองพัน และ shield บวก ห้าพัน มีผลใน turn คู่แข่งด้วย เท่ากับว่าจะยืม หมื่นสองพัน shield หมื่นนั่นเองก็จะเป็นตัวที่ใช้ intercept เพื่อกันตายได้เพิ่มอีก นะครับเพราะเป็น shield หมื่น นะฮะ ใบนี้ก็เลยใส่สี่ส่วนเกรดสองอีกใบอ่ะไม่รู้จะใส่อะไร <laughs> สารภาพตามตรงไม่รู้จะใส่อะไรนะครับก็เลยใส่เป็น S No No จากชุด บี ที สี่ มาแทน เทคบอกว่าเมื่อตีถ้า vanguard ของคุณเป็น Hexa of Sorceress หรือ Pentagleam Sorceress คุณสามารถทิ้งมือหนึ่งใบดู top สอง เลือกการ์ดไม่เกินสองใบจากในนั้นนำไปเรียงไว้ top กองตามใจชอบแล้วเอาที่เหลือไปเรียงไว้ใต้กองแล้วตัว S No No จะพลังบวกหมื่นจนจบ turn นะครับก็เป็นตัวที่เอาไว้ตีเปิดเพื่อเรียงกองก่อนก็ได้แต่ว่าข้อเสียคือมันจะกินมือของเราใบหนึ่งนั่นแหละก็ชั่งใจดูแต่ว่าเป็นตัวที่ตีหนักก็อาจจะเอาไว้ใช้เป็นตัวตีตอนท้ายเกมตอน damage สุดท้ายอะไรอย่างนี้ก็ได้นะครับเพราะเป็นตัวบวกพลังได้ นะฮะ หรือว่าถ้าออเดอร์มันเต็มมือมันรกอ่ะคุณก็ใช้เทคตัวนี้ตีทิ้งออเดอร์ใบนั้นไปเลยก็ได้ นะครับ ก็ประมาณนี้เกรดสามกับเกรดสองนะฮะ จริงๆเรียกเกรดสามไม่ได้ด้วยเพราะเกรดสามใบหนึ่งแม่งก็เป็นออเดอร์ อ่ะทีนี้เกรดหนึ่งนอกจาก พี จี นะครับสี่ใบดันเรียงไว้งี้ก็ตามน้ำเลยแล้วกัน ก็จะใช้ประมาณสามแบบด้วยกันจะค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับ deck นี้ใส่เกรดหนึ่งไว้เยอะ ซึ่งตัวที่เจ๋งผมรู้สึกว่าเจ๋งจริงๆจะเป็นตัวนี้ครับลาลาริต้า เทคบอกว่าเมื่อจบ battle ที่คุณได้เจอ trigger ถ้า van คุณชื่อ Hexaorb Sorceress counter blast หนึ่ง soul หนึ่ง stand rear guard ของคุณหนึ่งใบแล้ว retire unit นี้ เป็นตัวเพิ่ม wave นะครับ ผมรู้สึกว่าค่อนข้างดีมาก คือทีแรกกับผมประมาทนึกว่าจะไม่เก่งเท่าไหร่ก็เลยใส่แค่สามแต่พอไปลองเล่นจริงมาเชียร์แม่งเก่งว่ะ <laughs> ใช้ได้เลย ก็เลยใส่เปลี่ยนเป็นใส่สี่แทนนะครับ เพราะว่า เอาข้างตีหนึ่งถ้าเกิดเราแปะ top เอา trigger ไปแปะ top ด้วย text อะไรก็ตามแต่ แล้วเอาข้างสองข้างตีก่อนหนึ่ง สองแล้ว van ตีสาม van การันตีเช็คเจอ trigger แน่ๆก็ได้ใช้เทคของตัวนี้ stand rear guard ของคุณหนึ่งใบ ซึ่งก็มักจะเป็นตัวที่คุณเพิ่งจะโยน trigger ให้มันนั่นแหละขึ้นมาเพื่อตีอีกรอบ นะครับ ก็เลยกลายเป็นว่าเออแม่งเก่งดีวะแล้วก็ถ้าเกิดคุณวางสองใบในสนามแบบนี้ คุณสามารถใช้ skill ตัวละทีเพื่อ stand rear guard สองตัวได้ด้วย ก็จะทำให้ตีห้า wave ได้ใน turn นี้ ถ้าเกิดจะเล่นนะครับ มันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างน่าสนใจดีผมก็เลยเออใส่มาไว้ นะครับ อันนี้ก็เลยใส่สี่ ส่วนใบนี้นะครับโทโทริสจากชุด ศูนย์สาม เมื่อลง rear guard ถ้า van เป็นเกรดสามหรือสูงกว่า counter blast หนึ่งหา Hexaorb Sorceress จากกองหนึ่งใบ แสดงนำขึ้นมือและสับกองเอาไว้หา Persona Ride นะครับ อันนี้ไม่ได้ใส่เยอะเท่าไหร่ก็เลยใส่แค่สาม เพราะกลัวจะไม่มีโอกาสได้ใช้ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นตัวนี้ไดกลาส Sorceress เมื่อลง rear guard จากมือถ้า van เป็น Hexaorb Sorceress หรือ Pentagleam Sorceress counter blast หนึ่งทิ้งมือหนึ่งใบ ดู top สอง เลือก unit ไม่เกินสองใบจากนั้น call ลง rear guard แล้วเอาที่เหลือไปเรียงไว้ top กองตามใจชอบนะครับ ก็เรียงกองได้ spray board ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะหาโอกาสใช้ยากนิดนึง เพราะว่ามันกิน counter blast กับกินมือ ช่วงต้นก็จะหาช่องใช้ยากนิดนึง แต่ว่าก็ติดมาเผื่อไว้เพราะมีโอกาสได้ใช้อยู่นะครับ เรียง trig ได้เสกเพื่อนได้ค่อนข้างโอเคเลย นะฮะ แล้วก็สุดท้ายนะครับ trigger อ่า อันนี้ค่อนข้างไม่ใส่ draw นะครับ ใส่ cri กับ front มาเลย cri แปด heal สี่ front สาม นะครับ แล้วก็ใส่ over trig ใบหนึ่งตามสูตร แบบนี้ เพราะว่า deck นี้จะเน้นเล่นกับ front และ critical นะครับ draw ได้มาแทบไม่มีผลเลย เพราะงั้นก็เลยไม่ใส่ ใส่ cri ใส่ front ดีกว่า นะครับ ก็อย่างที่เห็นไป text ของ ของ sorceress ทั้งหลาย hexaorb ก็ดีตัวเอ่อออเดอร์ก็ดี มันก็จะใช้แต่กับ front แล้วก็ critical เพราะงั้นก็เลยใส่แค่ front กับ critical นะครับ วิธีการเล่น deck นี้ง่ายมากนะครับ อาจจะยากกว่าบัตเตียนนิดนึง หลักๆก็คือ ถ้าคุณมี cri หรือ front อยู่ในมือ คุณหาทางเอา cri หรือ front ใบนั้นไปเรียง ไม่ว่าจะด้วยการ ride persona ride ใน turn นี้ด้วยตัวของ Hexaorb Sorceress เราใช้ skill หรือว่าใช้ Text Order ใบนี้เอาไปแปะ นะครับ แล้วคุณก็ตี เออไม่ใช่ก่อนคุณจะตีคุณโปรยบอร์ดไปก่อนแล้วค่อยตีนะครับ ซึ่งคุณจะโปรยอะไรคุณก็โปรยลงไปนะฮะ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้อาจจะใส่ อาจจะวางลาลาริต้าลงไปด้วยเผื่อ stand rear ขึ้นมาตีนะครับ เพราะว่าถ้าเพราะว่าคุณการันตีแทบ แทบจะการันตีว่าเจอ trigger อยู่ละ หรือไม่อย่างนั้นก็ ใช้วิธีเรียงกองเอานะครับ ซึ่งมันก็จะมีตัวเรียงกองกันอยู่ประมาณนึง อาจจะเป็นตัว เอสโนโนนี่ก็ได้นะฮะ คาคาโรเน่นี่ก็เรียงกองได้ นะครับ ตัวนี้เรียงไม่ได้ แต่ว่าตัวนี่เอ่อไดการ์ดตัวนี้ก็เรียงกองได้ มันก็มีวิธีเรียงกองอยู่พอสมควร นะครับ วิธีเล่นมีแค่นี้ พยายามทำยังไงก็ได้ <laughs> ให้เอา trigger ไปแปะ top กองให้ได้ก็พอ แล้วก็พอเช็คเจอเราก็จะได้บวกหมื่นสองที ก็คือจากตัวจาก text ของ trigger แล้วก็จาก text van อีกทีหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดคุณอยากจะ stand rear guard เพิ่ม คุณก็อาจจะใส่ front เพิ่มแล้วก็ใส่ ตัวโทโทเนะตัวนี้มานะครับ อาจจะเป็น ยังไงดีนะ front สี่ cri แปด front ห้า cri เจ็ดอะไรประมาณนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่โทโทเนะมาโทโทเนะบอกว่าเมื่อจบ battle ที่คุณ unit คุณตี counter blast หนึ่งใช้เทคข้างล่างตามประเภท trigger ที่คุณได้เจอในการต่อสู้นั้น ถ้าถ้าเป็น cri ไล่ไล่ rear guard คู่แข่งหนึ่งใบไปไว้ใต้กอง ถ้าเป็น front stand เกรดสองหรือต่ำกว่าของคุณหนึ่งใบ นะครับ ก็แล้วแต่จะเลือกเอาแต่ที่ผมไม่ได้ใส่เพราะว่าอย่างที่เห็นคือ deck นี้เกรดสองกับเกรดหนึ่งอ่ะมัน เกรดสองมีน้อยส่วนเกรดหนึ่งอาจจะไม่ค่อยได้เอาขึ้นไปตีเท่าไหร่ก็เลยไม่ได้ใส่ใบนี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครอยากจะ ลุ้นดวงเพิ่มขึ้นคุณก็ใส่ใบนี้มาเพิ่มก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ decklist นะครับ ไม่มีอะไรมากแต่ว่าหลักๆ คือไอตัวเกรดสองใบนี้ เอสโนโนเนี่ย เปลี่ยนออกได้ถ้าไม่ชอบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณพอใจกับพลังบวกหมื่นที่ไม่กิน counter blast คุณก็ใช้ไปเลยก็ได้ แต่ตีเรียงกองได้ด้วย นะฮะแล้วแต่ละกันประมาณนี้นะครับสำหรับ decklist ของ Hexaorb Sorceress deck เล่นง่ายเล่นสนุกนะครับ เป็น deck ที่เอาไว้เล่นเผื่อเปลี่ยนอารมณ์ แบบคุณอาจจะเล่นบาเตียนจนเบื่อแล้วคุณโยกมาเล่น deck นี้ไปก่อนก็ได้ นะครับ โอเค ไว้พบกันใหม่ครั้งหน้านะครับ สวัสดีครับ